ไม่เอาต้นกล้วยเนี่ยมันไม่ได้หรอกอัดวิดีโอ ให้ SK อัดไปเลย SK 16ยืนไม่เอาเรื่อง ถ้าทะลุกูตายกูไม่เอาเรื่องถ้ากูไม่ตายกูเอาเงินมึง2 เท่า
เพราะว่าถ่ายไว้ยามคิดถึงตอนที่ไปหนองบัวลำพูไงอืม
เนี่ย กล้วยนี่ ร้อนกับเย็นอันไหนชนะ
อืม
มึงพี่ว่าดิ
ฮะ
เย็นกับร้อนไหนชนะ
เย็นชนะ
ยิงไม่ได้ น้าก็หลบต้นกล้วยนี่นะ
อ๋อ
ความเย็นกับความร้อนเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้มันยิงลูกเจาะเกาะก็แล้วแต่แม่งมึงล้มทับกู
ไหนไหน
เมียกูสวนคืนเลย
ไหนลองโชว์เอาประทัดมาจุดอีกทีหนึ่ง
บ้าเปล่าไม่มีหรอกพี่ปิดเลย
เอาเนี่ยไลฟ์สดออกมือถือแล้วนะ
ไม่เอา
อืม
มันจะดังเกิน เฮ้ยเรียนผูกมีเรียนแก้บ้าเปล่า
<laughs> อ๋อ
โอ้เนาะหลวงพี่ก็ได้แยะอยู่อ่ะเอ้ยโยมนะไม่เอา มันเจ็บ จะมาให้โยมนะจะ บังมาทัดเหรอ ช่วยได้ครั้งเดียว
อืม พอครั้งต่อไปเดี๋ยวนิ้วแตกใช่ไหม <laughs>
เอาอย่างนี้ก็ได้ เอาสากกระเบือกับมีดมาเดี๋ยวน้าจะโชว์ให้ดู
อ๋อ
แต่ ครั้งเดียวนะ
อ่า
แต่จะไม่มีอีก
อ่า
เคยทำแล้วอยู่ระยอง
อืม
เขมรกัมพูชาเขายังงงเลยอยากได้วิชาเฮ้ยไม่มีนู่น
แล้วเมื่อไหร่จะบวช รอการตัดสินใจอยู่เนี่ย
เร็วๆนี่ละ
อ่า
เดี๋ยวตัดสินใจก่อนคิดกับเมียอยู่ ก็ให้โยมนะแยกแยะออกก่อน เพราะว่าคิดยังไม่ออกก็มันตะบะมันจะแตก คือว่าเคยบวชจะบวชอยู่แล้วล่ะ ความคิดตั้งใจจะบวชอยู่
เดี๋ยวนะ ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม โอเคจะถ่ายรูปไปด้วยเออ ได้อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้มือสั่นหนึ่งสองสามยิ้มยิ้ม เออโอเค
ยิ้มเหมือนเด็กเลย ส่งไปทำไม เขาเฟซหน้าอยู่เหมือนเดิม
อืม เนื้อคู่อะได้ตอนแก่ยังอยากจะเอาเมียอีกเหรอ
ไม่เอา
อืม
ก็รออยู่
อืม
เอาอยู่นี่ก็ได้
แล้ว
ถ้าจะเย็ดเนี่ย
ชอบใครเนี่ยตอนนี้ ชอบใครอยู่
ไม่ได้ชอบใคร
ล่ะอ๋อ
เฉยๆ
อ่ะโอเค